สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการกำหนดบทนิยามในรูปแบบที่สองนะของ u v ในตำรา Vector Analysis นะหรือการเรียนการสอนในสาขาฟิสิกส์ นะ ขณะที่เขายังไม่มีพิกัดฉากใน อาร์ สอง ไม่มีพิกัดฉากใน อาร์ สาม ก็สามารถกำหนดบทนิยามของ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ได้นะ มาดูแนวคิดกันว่านะทำไมเขาถึง กำหนดบทนิยามเป็นขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos theta นะมาดูข้อสังเกตหรือแนวคิดกัน ก็เน้นอีกทีนะตำรา Vector Analysis ส่วนใหญ่ กำหนดบทนิยามแบบนี้ นะ เสร็จแล้วในสองมิติสามมิติบทนิยามแบบนี้เกิดทีหลัง มาดูแนวคิดกันนิดนึงว่า ทำไมจึงเลือกกำหนดสูตร u v เป็น ขนาดของ u ขนาดของ v คูณ cos theta เรามีเวกเตอร์อยู่สองตัวเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ทำมุมกันเซตา ภาพฉายของ v บน u แทนสัญลักษณ์ด้วย v subscript u ภาพฉายของเวกเตอร์ v บน u ขนาดของเวกเตอร์ v ขนาดของภาพฉายของ v บน u เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เนี่ย เวกเตอร์ ภาพฉาย v บน u เนี่ย ก็มาดูกันว่า ในสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ cos ชิดฉาก cos เซตาก็คือขนาดของเวกเตอร์ v บน u หาด้วยขนาดเวกเตอร์ v เพราะฉะนั้นขนาดของภาพฉายของเวกเตอร์ v บน u ก็คือขนาด v คูณ cos เซตา เพราะฉะนั้นตัวเวกเตอร์เนี่ย ภาพฉาย v บน u เวกเตอร์ตัวนี้นะ ภาพฉายของเวกเตอร์ v บน u ก็คือ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยเนี่ยในทิศทางของ u คูณกับขนาดของภาพฉาย อันนี้ก็อันเดิมนะสองบรรทัดแรกก็ cos เซตาเนี่ย ขนาดของภาพฉายคือขนาดของ v คูณ cos เซตา ตัวเวกเตอร์เนี่ย ภาพฉาย v บน u เนี่ย แทนค่า เนี่ย ขนาดของภาพฉาย v บน u ก็คือขนาดของ v คูณ cos เซตา ย้ายข้างขนาดของ u มาคูณด้านนี้ละเนี่ย ขนาดของเวกเตอร์ทางด้านนี้ก็คือ ขนาด u คูณขนาดของภาพฉาย v บน u เนี่ย สังเกตดูนะบรรทัดสุดท้าย ขนาดของ u คูณกับขนาดภาพฉาย v บน u มีค่าเป็น ขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos เซตา กรณีเซตาเนี่ย เป็นมุมซึ่งโตกว่า เก้าสิบ องศา ภาพฉายของ v บน u จัดรูปพีชคณิตแบบเดียวกันเลยก็จะได้ว่า ขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของภาพฉายของ v บน u ตอนนี้มุมโตแล้วนะก็ยังมีค่าเป็นขนาด u คูณขนาด v เนี่ยคูณกับลบ cos เซตา ก็หมายความว่า เนี่ยถ้าขนาดของ u คูณขนาดของภาพฉาย v บน u ก็จะมีค่าเป็นขนาด u คูณขนาด v คูณกับ absolute cos เซตาอันนี้เป็นข้อสังเกตอันแรก ลองดูแนวคิดอีกด้านหนึ่งนะ ตำราทั่วไปอาจจะพูดว่าทำนองเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นแนวคิดในการกำหนดบทนิยามก็จะขอพูดซ้ำเห็นอีกด้านหนึ่ง U subscript V นะภาพฉายของ U บน V จากจุดปลายลากมาตั้งฉาก มันเวกเตอร์สีน้ำตาลตัวนี้ก็คือ ภาพฉายของ U บน V มุมเซตาอยู่ตรงนี้นะ cos ชิดฉาก ด้านนี้ก็เป็นด้านประชิดมุมด้านตรงนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ขนาดของภาพฉาย U บน V หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ U ขนาดของภาพฉาย U บน V เท่ากับขนาดของ U คูณ cos เซตา เพราะเวกเตอร์ภาพฉาย U บน V ก็คือ ขนาดของภาพฉาย U บน V คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในทิศทางของเวกเตอร์ V สามบรรทัดแรกนี่อันเดิมนะ แทนค่า นะขนาดของภาพฉาย U บน V ก็คือขนาดของ U คูณ cos เซตา ขนาดของ V คูณไขว้มาด้านนี้ละนะ สองด้านนี้เท่ากันนะ ขนาดของเวกเตอร์ก็เท่ากัน ก็เลยได้เป็นขนาดเวกเตอร์ v คูณกับขนาดของภาพฉาย u บน v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ absolute cos theta หรือถ้าภาพนี้มุมมันเล็กก็ cos theta เฉยๆ ต่อไปเราดูว่าถ้านะมันทำมุมโตกว่า เก้าสิบ องศา นี่คือเวกเตอร์ v อยู่ทางด้านนี้ นี่คือเวกเตอร์ u เนี่ย เพราะเวกเตอร์ตัวนี้ก็ยังเป็นภาพฉายเหมือนเดิมนะ พิสูจน์ทำนองเดียวกันก็จะได้ว่านะขนาดของ v คูณกับขนาดของภาพฉาย u บน v มีค่าเป็นขนาด u คูณกับขนาดของ v คูณกับ ลบ cos เซตาเนี่ย ทั้งสองกรณีนี้ก็จะได้ว่า ขนาดเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของภาพฉาย u บน v จะมีค่าเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณกับ absolute cos theta เนี่ย จากข้อสังเกตเนี่ยที่ผ่านมาก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่ง เวกเตอร์ v เนี่ย ภาพฉายของ v บน u ขนาดของภาพฉาย v บน u คูณกับขนาดของ u จะมีค่าเท่ากับ ขนาด u คูณขนาด v คูณ cos คูณ absolute cos theta หรืออีกด้านหนึ่งมองไปด้านนี้เนี่ยนี่คือภาพฉายของ u บน v ขนาดของภาพฉาย u บน v คูณกับขนาดของ v ก็เท่ากับ ขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos theta เพราะในที่นี้เราก็เห็นว่านะของสองชิ้นนี้เท่ากัน ต่างฝ่ายก็ต่างเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ absolute cos theta นะก็เลยเลือกกำหนดปริยามเป็น u v มีค่าเท่ากับ ขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos theta ผลของบทนิยามเนี่ยก็เลยได้ข้อสรุปอันนี้อันนี้พิสูจน์มาละเนี่ย ในทางกลับกันนะก็จะได้ว่า cos theta มีค่าเท่ากับ u v หารด้วยขนาดของ u คูณขนาดของ v เรามาดูประโยชน์ของบทนิยามกันนิดหนึ่งกรณีที่เรารู้ว่า u v คืออะไร ภาพฉาย v บน u เท่ากับ ขนาดของภาพฉาย v บน u คูณเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในทิศทางของ u ขนาดภาพฉายก็คือขนาดของ v คูณ cos theta cos theta คือ u v หารด้วยขนาดของ u ขนาดของ v จัดรูปแล้วก็กลายเป็นว่า ภาพฉายของ v บน u คือสเกลา u v หารด้วยขนาดของ u กำลังสองคูณเวกเตอร์ v ทำนองเดียวกันเนี่ย ภาพฉาย u บน v นะ ขนาดของ u บน v คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในทิศทางของ v ขนาดของภาพฉาย u บน v ก็ขนาดของ u คูณ cos theta แทนค่า cos theta เท่ากับ u v หารด้วยขนาดของ u ขนาดของ v ก็เลยได้ว่าภาพฉายของ u บน v มีค่าเท่ากับ u v หารด้วยขนาดของ v กำลังสองคูณเวกเตอร์ v อันนี้ก็เป็นการจัดรูปพีชคณิตให้เห็น ในคลิปนี้ก็ให้เห็นแนวคิดว่าเนี่ยทำไมจึงเลือกกำหนดสูตรเป็น u v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos theta เนี่ย ตำราแคลคูลัสเนี่ยนิยมกำหนดบทนิยาม บรรทัดนี้ก่อนเนี่ยใน อาร์ สอง ใน อาร์ สาม เนี่ยแต่ตำรา Vector Analysis หรือในสาขาฟิสิกส์ขณะที่เขายังไม่มี นะพิกัดฉากใช้งานก็สามารถกำหนดบทนิยามของเวกเตอร์ u v ได้นะ แต่ด้วยความนิยมเนี่ยตำรา Vector Analysis โดยทั่วไป นิยมกำหนดบทนิยามในรูปแบบนี้ก่อน จึงพิสูจน์ เนี่ยสองบรรทัดนี้ทีหลังเนี่ยในคลิปนี้ก็ ให้เห็นว่าบทนิยามนี้เกิดก่อนเนี่ย บทนิยามในสองบรรทัดนี้เกิดทีหลัง อยากเห็นความสัมพันธ์ของบทนิยามของทั้งสองอันนี้นะ มีความหมายเหมือนกันก็ติดตามในคลิปต่อไป สวัสดีครับ